ให้หนูหน่อยเดี๋ยว5 นาทีขอเป็น5 นาทีของการ ถามคำถามแล้วกันนะคะหนูเป็นคนชอบทิ้งท้ายแบบนี้จ๋า
คุณแพรรี่ครับ มีคำถามจากทางบ้านครับ
ทางบ้านเท่ากับ ถามเอง
บ้านของเราใกล้เคียง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะคำถามจากทางบ้านนะคะ
ใช่ มีรักกับเพื่อนร่วมงานทำไงดีครับ
ขออนุญาตตอบแบบสมมติว่าไม่มีใครอยู่ในนี้นะ
ใช่
กูว่ามึงคิดผิดแล้ว มึงคิดใหม่เลย
ทำไงได้หนูชอบเขา
คิดใหม่เลยอย่ามีรักในที่ทำงาน เพราะว่าคนอยู่ในที่ทำงานมันจะเห็นทุกอย่างของกันและกัน อย่า แสดงว่าคนนี้เคยมีประสบการณ์ตรงนะเนี่ยอย่ามีรักในที่ทำงานเลยมั่นใจแล้วเหรอแต่ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิดนะ มันไม่ได้ผิดแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีรักในที่ทำงาน มีรักอยู่ในที่ทำงานมีตำแหน่งหน้าที่ต่างกันระวังให้ดีนะเพราะว่าเคยมีคนถามคำถามประมาณลักษณะนี้กับหนูเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องความรักเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจแล้วเขาอยากจะเอาเพื่อนเขาอะมาทำงานในที่ทำงานดีไหมเขาถามหนูหนูบอกว่าอย่าไปเอามานะคะเพราะถ้าคุณเอาคนที่มีความสัมพันธ์รู้จักกับคุณมาอยู่ในที่ทำงานและตำแหน่งมันลดหย่อนกันนะประสิทธิภาพของงานจะหายไปเพราะหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนกันคุณจะเกรงใจเหมือนกันถ้าคุณเอาเพื่อนมาเป็นแฟนเนี่ยวันหนึ่งถ้าคุณไปไม่ได้คุณมองหน้ามันไม่ติดแล้วนะ และคุณต้องนึกดูให้ดีคุณจะเห็นหน้าอีนี่ไปอีกหลายปีนะ คนเคยเป็นแฟนกันและถ้าวันหนึ่งไม่ชอบกันแล้วแต่ถ้าคนเป็นเพื่อนมันเป็นกันได้ตลอดเข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นแฟนกันแล้วถ้าวันหนึ่งไม่คบกันแล้วทำไงทีนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลิกกันแล้วมองหน้ากันไม่ติดแต่ต้องเจอกันในที่ทำงานตลอดอ่ะถามว่าทำได้ไหมถ้าพูดแบบซีเรียสมีได้ไหมมีได้แต่ลองคุยกันดีๆนะคะลองคุยกันดีๆศึกษาอุปนิสัยใจคอกันก่อนเป็นคนพิเศษได้ไหมยังไม่ถึงแฟนเป็นเพื่อนที่พิเศษลองศึกษาอุปนิสัยใจคอถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไปได้เพราะว่าอุปนิสัยใจคอละไม้คล้ายคลึงกันเป็นคนใจเย็นเหมือนกันเป็นคนชอบแบ่งปันเป็นคนเก็บเงินเป็นคนละเอียดละออเรื่องการเก็บเงินเป็นคนไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่เล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยถ้าศึกษาแล้วดีแล้วจะมีแฟนในที่ทำงานไม่ใช่เรื่องผิดแต่ คำถามคิดดีหรือยังแค่นั้นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ถามเราเราก็ไม่เคยชอบพระในวัดเดียวกันซะด้วยสิ เราจะรู้ไหมเนี่ยถามคนไม่เคยมีประสบการณ์อยู่แล้ว เชิญค่ะท่าน
ครับอยากให้คุณแพรรี่แนะนำธรรมะสำหรับ การเตรียมความพร้อมสำหรับผู้เกษียณนะครับ
ธรรมะเตรียมความพร้อมสำหรับผู้เกษียณใช่ไหมคะ หนูว่าชอบที่คุณแดนนี่พินโยเขาเคยพูดไว้นะคะคุณแดนนี่พินโยเนี่ยเคยเป็นอดีตนักแสดงถ้าใครเคยดูระเบิดเถิดเทิงโอ้โหถ้าพูดรุ่นนี้นี่คือแบบโบราณโบราณแล้วฉายทางช่อง5ระเบิดเถิดเทิงแล้วพี่แดนนี่เนี่ยเขาจะเล่นบทนักแสดงเป็นเจ๊ตุ่มตอนช่วงเขามีชื่อเสียงเขาดังมากแต่วันหนึ่งเขาก็คล้ายๆ story อาจจะคล้ายๆแบบหนูนั่นแหละแต่คือวันหนึ่งพอถึงจุดอิ่มตัวแล้วเขาเลือกที่จะไปใช้ชีวิตกับภรรยาของเขาที่ต่างจังหวัดที่ชลบุรี
งานเกษียณของธนาคารออมสินครับ
ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่กลางทุ่งนา3 คนพ่อแม่ลูกเขาแล้วเขาก็พูดอันนึงดีมากและซึ่งหนูเห็นตรงกันน่ะแต่จะทำของชีวิตก็คือว่าเราต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าเราจะกำลังเป็นอะไร ไม่ว่าเราจะกำลังเป็นอะไร วันหนึ่งเราจะต้องเลิกจากการที่เราเป็นฟังให้ดีนะคะไม่ว่าเราจะกำลังเป็นอะไรก็ตามแต่ตอนนี้คือบทบาทหน้าที่
ที่จังหวัดระยองครับ
ในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตเท่านั้นตัวตนเราจริงๆคือชีวิตจิตใจข้างในหน้าที่การงานเป็นหน้าที่เป็นชุดของชั่วคราวหรือที่ถ้าคนทั่วไปเขาใช้กันบอกมันเป็นหัวโขนหัวโขนเพื่อให้เราได้เล่นตามบทบาทหน้าที่อาจจะเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อสร้าง ฐานะเพื่ออะไรก็ตามแต่สำหรับเราแต่มันเป็นบทบาทเป็นฐานะเป็นหน้าที่ที่ชั่วคราววันหนึ่งเราจะต้องเลิกฉะนั้นอยู่ในที่ทำงานแทนที่ถ้าเรารู้แบบนี้ถ้าเรารู้สัจธรรมแบบนี้ว่าไม่ว่าเราเป็นอะไรก็ตามวันหนึ่งเราจะต้องเลิกเป็นเคยเป็นผอ.ต้องเลิกเป็นผอ.เคยเป็นพนักงานแบงก์ต้องเลิกเป็นพนักงานแบงก์เคยเป็น
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ ผู้ชมทั้งหมด 600 คนนะครับ
พี่รุ่นพี่ก็ต้องเลิก หมายถึงรุ่นพี่ในที่ทำงานนะคะอาจจะต้องเลิกต้องเกษียณออกไปถ้าเรารู้แบบนี้เราจะไม่เห็นตำแหน่งสำคัญกว่าความผูกพันภายในจิตใจ
เป็นห้องประชุม ชมอยู่ทั้งหมด 600คน ใช่ดูบรรยากาศ เป็นพี่ๆพนักงานของธนาคารออมสินทั้งภาคเลยนะครับ
เวลาคนเราเวลาเกษียณเนี่ย เราออกไปเราไม่รู้แล้วนะว่าใครเขาพูดถึงเราข้างหลังยังไงใช่ไหมตอนที่เราอยู่เขาอาจจะไม่กล้าพูดถึงเราเพราะเราคือหัวหน้าเขาเราให้คุณให้โทษเขาได้ชี้เป็นชี้ตายเขาได้เกลียดเขาได้ไม่ให้ตำแหน่งหน้าที่ที่เจริญเติบโตมากขึ้นกับเขาได้ใช่ตอนอยู่ในตำแหน่งเราทำได้แต่วันหนึ่งเราเกษียณออกไป ความเกรงใจตรงนี้ไม่มีแล้ว สิ่งเดียวที่เขาจะพูดถึงเราที่เกษียณไปคือคุณความดีหรือพฤติกรรมที่เราเคยมีต่อเขาหรือต่อองค์กรฉะนั้นถ้าอยากให้คนรักเราอ่ะ สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่นไว้ สอนงาน เอ็นดูเขารักเขาให้เหมือนว่าเขาคือลูกคือหลานคือน้องเราคือญาติคนหนึ่งของเราอ่ะ คนที่ทำแบบนี้ได้จริงๆเนี่ยจะเป็นคนที่ทั้งชาติไม่มีวันเกษียณเพราะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนทุกคนก็จะคิดถึงคุณ เข้าใจไหมคะอันนี้แหละคือธรรมะที่อยากให้ฝากไว้สำหรับคนเกษียณใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ
ค่ะพี่แพรรี่คะมีคำถามจากพี่สุดหล่อค่ะจากเขตสมุทรปราการจะถามค่ะ
ค่ะ สุดหล่อด้วยเหรอคะ ขออนุญาตดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ
ต้องไปดูใกล้ๆเหรอครับ
อ๋อ หล่อจริงค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
เลยคิดไม่ออกเลยเมื่อกี้
อ้าว
อ่ะ เดี๋ยวต้องฝาก ธรรมะของคุณแพรรี่แล้วกันนะครับ
อ่ะ
คือตั้งใจทำงานเต็มที่แล้วแหละ แต่เจ้านายไม่รักอ่ะจะมีตังค์ทำไม ประโยคนี้
พูดเหมือนน้อยใจอยากฝากถึงใครไหมคะ ก็เอ่ยชื่อมาได้เลยค่ะอยู่สาขาไหนเดี๋ยวเผื่อหนูมีคอนแทคเดี๋ยวหนูจะทักไลน์ไปบอกท่านให้ อ่ะถ้าพูดแบบนี้จะเอาธรรมะแบบปลอบใจหรือเอาธรรมะที่คือความจริง ถ้าธรรมะที่คือความจริงก็จงตื่นและจงรู้ว่าเราไม่ได้ทำงานเพื่อไปเรียกร้องความรักจากใคร เรา เราไม่ได้ อันนี้คือความจริงว่าเราไม่ได้เข้าไปทำงานเพื่อไปร้องขอความรักจากใครเพราะถ้าเราทำงานเพื่อต้องการเรียกร้องความรักจากใครเราจะไม่ได้ทำงานเพื่องานแต่เราจะทำงานเพื่อคนคนนั้น
ให้
เข้าใจไหมคะ
ฟอร์ดปกรณ์ต้องมาฟังธรรมะด้วยนะ
และเมื่อไหร่ที่มันจะต้องเป็นว่าทำงานเพื่อคนคนนั้นน่ะบางทีเรารู้ว่าอะไรมันไม่ใช่มันไม่ถูกเราก็ต้องทนทำเพราะเรารู้สึกว่าทำไงก็ได้ให้พี่เขาพอใจแล้วเราจะเป็นที่รักของเขาฉะนั้นทุกครั้งที่ ไปอยู่ในองค์กรไปทำงานนะหนูพูดเรื่องนี้บ่อยไปทำงานเพื่องานค่ะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ให้มันดีที่สุดที่เราจะทำได้ให้ไม่บกพร่องให้คนอื่นนินทาเราได้
กรสี่ให้กำลังใจแฟนนะครับ
ที่ไหนไม่มีคนไม่นินทานะครับไม่มีในวัดเจ้าวาดยังนินทาพระลูกวัดได้เลยฉะนั้นคุณ แม่ชีอยู่ในวัดปฏิบัติธรรมมันยังนินทาเลยถือศีลแปดนินทาเลยฉะนั้นบุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกให้เขานินทาเราได้ให้เขาตำหนิเราได้แต่สิ่งเดียวที่อย่าให้ เขาทำคืออย่าให้เขาด่าเราเรื่องงานได้ เข้าใจไหมครับ อย่าให้เขาว่าเราเรื่องงานได้เขาจะว่าเราเรื่องอะไรให้เขาว่าไป แต่สิ่งหนึ่งอย่าบกพร่องและอย่าให้เขาว่าได้ก็คืองานและหน้าที่ที่เรารับผิดชอบแค่นี้พอแล้วค่ะสำหรับการทำงานขอบคุณค่ะ อ่ะน่าจะเพียงพอแล้วนะคะเดี๋ยวหนูคิดว่าหนูน่าจะต้องยืนข้างหน้าให้คนถ่ายรูปประมาณครึ่งชั่วโมง มีไหมคะมีไหมคะหรือว่าหมดแล้วมีได้แล้วนะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะพาพี่แพรรี่ไปถ่ายรูปกับพี่ๆแฟนคลับแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ดูในเพจพระวรายุทธนะครับก็ติดตามไว้ด้วยนะ
เชิญค่ะ คนเกษียณไม่ถามพี่ๆที่เกษียณไม่ถามบ้างเหรอคะ
ตัวแทนผู้เกษียณกำลังจะถามเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอ๋อ
อะไรนะ อ๋อมีคำถามมีคำถาม
เกษียณยังไงให้สวยแบบนี้เนี่ยอยากรู้จริง ทำไมเกษียณดูดีกันทุกคนเลยอยากทำงานออมสินบ้างแล้วแหละ
ก็อยากเป็นตัวแทนของน้องๆที่ยังต้องอยู่ในสภาวะที่เรายังต้องทำงานเรามี
ค่ะ
KPI ที่เราต้องทำงานแต่ทำยังไงให้มีความสุขแล้วก็คิดบวกไม่ใช่พร้อมบวก คิดบวก ค่ะเพราะว่าคือการทำงานทุกที่อะค่ะอย่างที่
ค่ะ คุณแพรรี่ค่ะ
คุณแพรรี่
หนูแพรรี่น้องแพรรี่
เรียกไม่ถูกค่ะเพราะว่าตะลึงในความสวย
โอ้โห ค่ะไม่มีใครอวยเราเราอวยกันเองอย่างนี้ละค่ะดีแล้ว
ก็คือว่า
อวยกันไปอวยกันมาดีแล้วค่ะท่านนี่ก็คือพลังบวกระหว่างกัน
ค่ะ คือขวัญและกำลังใจของพนักงานในการทำงานนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็การแข่งขันในโลกของชีวิตจริงอะค่ะมันมีการแข่งขันสูงทั้งการแข่งขันอย่างที่ท่านสายหนึ่งนะคะเป็นผู้ที่พูดไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องแข่งขันทั้งคู่แข่งสถาบันการเงินอื่นทั้งภายในภาคด้วยกันสายด้วยกันแต่เราทุกอย่างที่เราแข่งกันคือเราทำเพื่อองค์กรเพราะฉะนั้นความเครียดต้องมีแน่นอนนะคะทำยังไงเราจะอยู่กับ
ค่ะ
KPI ของธนาคารแล้วเรามีความมุ่งมั่นในการทำงานให้ธนาคารบรรลุเป้าหมายโดยอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นซึมเศร้าค่ะ
โอ้ ยากแล้วทีเนี้ย <laughs> เราก็ไม่รู้เลยที่ว่าพนักงานธนาคารเขามีความเครียดอะไรกันบ้าง <laughs> บวกกับใครก็บวกได้แต่อย่าบวกกับลูกค้านะคะ <laughs> ลูกค้ามัน108,900อันนี้เข้าใจการทำงานบริการไม่ใช่งานที่ง่ายนะคะ การทำงานบริการคืองานที่ยากและทำเนี่ยต้องทำด้วยใจจริงๆต้องเป็นคนที่มีใจนะเพราะว่าเวลาเราเจอลูกค้าลูกค้าไม่ได้มาจากบ้านเดียวกันนะคะลูกค้ามาจากร้อยพ่อพันแม่ไปหมดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือหนูรู้สึกว่าที่ไหนก็ตามเนาะถ้า คนในองค์กรน่ะ มีความรู้สึกเป็นมิตรระหว่างกันน่ะที่นั่นจะน่าอยู่แต่ในที่ไหนก็ตามองค์กรไหนก็ตามคนภายในองค์กรไม่มีสายสัมพันธ์หรือไม่มีความรู้สึกฉันเพื่อนฉันน้อง ฉันเพื่อนฉันพี่ฉันน้องระหว่างกันเนี่ย มันจะรู้สึกว่าไม่น่าอยู่อะเหมือนอยากให้องค์กรเป็นที่ที่คนรู้สึกว่าออกจากบ้านเหมือนไปรบอะนะคะที่นี่ไม่ใช่ปราสาทตาเมืองธม <laughs> อย่าพยายามทำให้ธนาคารออมสินเป็นปราสาทตาเมืองธมมันไม่ใช่พื้นที่ที่เราต้องไปแย่งชิงเขตแดนกับใครหรือไม่ได้ไปรบกับใครไปรบราฆ่าฟันกับใครฉะนั้นทำองค์กรให้มันน่าอยู่แล้วก็สร้างพลังบวกจากระหว่างกันแบบนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันแข่งกับคนอื่นอย่าแข่งกันเองอ่ะเข้าใจไหมฟีลลิ่งเหมือนเราอยู่บ้านอ่ะผัวเมียจำเป็นต้องแข่งกันไหม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ไม่จำเป็นต้องแข่งนะถ้าบ้านไหนถ้าผัวกับเมียแข่งกันน่ะแข่งกันอะไรแข่งกันกูไม่ยอมมึงมึงไม่ยอมกูมึงต้องยอมให้กูอยู่เหนือกูกูอยู่ล่างมึงครอบครัวนั้นไม่นานอยู่ไม่ได้หรอกองค์กรก็เหมือนกันถ้าทุกคนแข่งกัน ทำงานสายใครสายมันต่างคนต่างทำทำให้เต็มที่และให้คำชมให้คำชื่นชมระหว่างกัน มากกว่าคำอะไรไม่รู้สิทุกวันนี้เขาจะนะคำผ่อนคำแคะคำแซะคำว่าให้มันลดน้อยลงและมันจะน่าอยู่คนจะได้ไม่เป็นซึมเศร้าแต่ถ้าทุกวินาทีมันมีแต่เรื่องของการแข่งขันในเรื่องของการแข่งกันน่ะมันไม่น่าอยู่หรอกมันเหนื่อยใช่ไหม เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นแกะ เขาเรียกแกะอะไร แกะอะไรนะคะ ทุกคนควรเป็นแกะชมพูอ่ะ ทุกคนควรแกะเป็นแกะชมพูอยู่ในออมสินนะไม่ควรให้ใครรู้สึกว่าฉันดูแปลกแยกแตกต่างจังเลยนะคะนั่นก็ให้อยู่ด้วยกันแบบอารมณ์อร่วยระหว่างกันมีความเอื้ออาทรระหว่างกันถ้าเริ่มต้นจากอันนี้ได้หรือว่าทุกอย่างมันจะดีคนจะรู้สึกอยากทำงานเพื่อองค์กรเมื่อเขารู้สึกว่าองค์กรเอ็นดูเขา
ขอบคุณครับ
รักใคร่เขาใช่ไหมครับเหมือนคนพูดอ่ะถ้าจ้างด้วย อะไรอ่ะ ถ้าจ้างด้วยเงินก็ได้แค่งาน แต่ถ้าอยากให้อยู่นานๆต้องจ้างด้วยใจ อยากให้ออมสินนอกจากจ้างด้วยเงินแล้วจ้างด้วยใจกันเยอะๆนะคะลูกพี่ก็เอ็นดูน้องๆนะคะพี่ก็ที่เกษียณไปแล้วก็ นะคะสอนงานอะไรได้ที่งานอะไรใครที่เกษียณไปแล้วอย่าพูดอะไรใครที่ใกล้จะเกษียณมีรุ่นต่อไปไหมคะเนี่ย
เนี่ยด้านล่างเวทีอยู่กัน 600-700 ท่าน
ไม่ต้องไปหวงวิชานะคะ ไม่ต้องเอาวิชากลับไปสอนงานให้ลูกน้อง ให้คนเก่งๆเกิดขึ้นในองค์กรเยอะๆองค์กรไหนก็ตามที่มีคนเก่งแค่คนเดียวองค์กรนั้นเตรียมล่มสลายได้เลย องค์กรไหนถ้ามีคนเก่งคนเดียวนะเก่งสุดเลยทุกอย่างเก่งหมดคนอื่นไม่เก่งเลยเตรียมล่มสลายได้เลยแต่องค์กรไหนที่ พัฒนาได้ดีไปได้ไกลเพราะว่าองค์กรนั้นมีคนเก่งและมีคนวิสัยทัศน์เยอะออมสินเป็นแบบนั้นค่ะหนูเชื่อ อ่ะฝากไว้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตจากคุณแพรรี
โอเคทุกคนครับขออนุญาตลงไลน์แล้วนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปพี่แพรรี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณแพรรี่ก็จะยังอยู่กับเราต่อนะครับก็ท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพร่วมกันกับคุณแพรรี่นะครับ
ไปกดติดตามที่เพจตะวรายุทธด้วยนะครับขอบคุณครับ
สามารถเชิญที่ด้านหน้า backdrop ของเราได้เลย